สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมู่แล้วเฮงท่านที่เกิดปีมะเส็ง ประจำปี 2567 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดมูเตลูสำหรับท่านที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็ก ว่าในปีนี้ท่านควรจะมูเตลูวิธีไหน แล้วจะเฮงๆปังๆไปตลอดทั้งปี 2567 เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนเกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีนักษัตรที่ชอบขยี้ปมของตัวเอง ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องเดิมๆค่ะ ในปี 2567 นี้ เป็นปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา มีความท้าทาย แล้วก็เติบโตขึ้นในการใช้ชีวิตของพวกท่านนะคะ แต่ก็ต้องมีความมั่นใจค่ะ ให้คิดบวก คิดในด้านที่ดีเข้าไว้ รวมถึงตัดใจจากปัญหาเก่าๆให้ได้นะคะ อย่างนี้แล้วจะทำให้การใช้ชีวิตในปัจจุบันในปี 2567 ของพวกท่านปีงูเล็กดีขึ้นค่ะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงเพิ่มความเฮงให้กับพวกท่านนะคะ แนะนำให้คนเกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กนั้น หาโอกาสไปฝึกปฏิบัติภาวนา หรือว่าสักการะพระธาตุแผ่เมตตาเป็นประจำ หรือหากว่าไม่มีเวลาก็ให้เปิดธรรมะฟังเป็นประจำนะคะ จะส่งผลดีต่อความรู้สึกนึกคิด และการตัดสินใจได้ เปิดใจได้กว้างขึ้น ขจัดอุปสรรคต่างๆทางความคิดในใจได้ดียิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับมูเตลูเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็ก ประจำปี 2567 เชื่อเถอะค่ะ มูแล้วปังแน่นอนตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ